อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่หนึ่ง พระวินัยปิฏก มหาวิภังค์หนึ่ง ลำดับที่ ห้าสิบเก้า คลิป EP ห้าสิบเก้า พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์ สอง สังฆาทิเศษ หก กุฏิการสิกขาบทบทภาชินี สั่งได้ขนาด เขาสร้างเกินขนาด สามร้อยห้าสิบเก้า ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไปและได้สั่งว่ากุฏินั้นต้องได้ขนาด ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย และต้องมีบริเวณโดยรอบ ผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิให้เกินขนาด พื้นที่มีอันตราย พื้นที่ไม่มีบริเวณรอบ ภิกษุนั้นทราบข่าวว่าเขาสร้างกุฏิให้เราเกินขนาด เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณรอบ ภิกษุนั้นพึงไปเองหรือส่งทูตไปบอกว่า ต้องได้ขนาด ต้องได้พื้นที่ไม่มีอันตราย พื้นที่ไม่มีอันตราย และต้องมีบริเวณโดยรอบ ต้องได้ขนาด ต้องได้พื้นที่ไม่มีอันตราย ต้องได้ขนาดและต้องมีบริเวณรอบ ต้องได้ขนาด เธอไม่ไปเอง หรือไม่ส่งทูตไปบอก ต้องอาบัติทุกกฎ สั่งได้ขนาด เขาสร้างได้ขนาด ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไป และได้สั่งว่ากุฏินั้นต้องได้ขนาด ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย และมีบริเวณโดยรอบ ผู้รับสั่งสร้างกุฏิให้ได้ขนาด เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณรอบ ภิกษุนั้นทราบข่าวว่าเขาสร้างกุฏิให้เราได้ขนาด เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณรอบ ภิกษุนั้นพึงไปเองหรือส่งทูตไปบอกว่า ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย ต้องเป็นพื้นที่มีบริเวณรอบ ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย ต้องเป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ไม่ต้องอาบัติ สั่งสร้างกุฏิสงฆ์แสดงพื้นที่ให้ได้ขนาด เขาไม่ได้สร้างตามคำสั่ง สามร้อยหกสิบ ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไปและได้สั่งว่ากุฏินั้น สงฆ์ต้องแสดงพื้นที่ให้ต้องได้ขนาด ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย ต้องเป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิสงฆ์ไม่ได้แสดงพื้นที่เกินขนาด เป็นเป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุนั้นทราบข่าว เขาสร้างกุฏิ สงฆ์ไม่ได้แสดงพื้นที่ให้เราเกินขนาด เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ เธอพึงไปเอง หรือส่งทูตไปบอกว่า สงฆ์ต้องแสดงพื้นที่ให้ ต้องได้ขนาด ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย ต้องเป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ สงฆ์ต้องแสดงพื้นที่ให้ ต้องได้ขนาด และต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย สงฆ์ต้องแสดงพื้นที่ ให้ ต้องได้ขนาด และต้องมีบริเวณโดยรอบ สงฆ์ต้องแสดงพื้นที่ให้และต้องได้ขนาด ถ้าเธอไม่ไปเอง ไม่ส่งทูตไปบอก ต้องอาบัติทุกกฎ สร้างกุสั่งสร้างกุฏิ สงฆ์ไม่แสดง สงฆ์แสดงพื้นที่ให้ สั่งสร้างกุฏิ สงฆ์แสดงพื้นที่ให้ ได้ขนาด เขาสร้างตามสั่ง ภิกษุสั่งว่า จงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไป และได้สั่งว่า กุฏินั้นสงฆ์ต้องแสดงพื้นที่ให้ ต้องได้ขนาด ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย และมีบริเวณโดยรอบ ผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิที่สงฆ์แสดงพื้นที่ให้ได้ขนาด เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุนั้นทราบข่าวว่าเขาสร้างกุฏิให้สงฆ์แสดงพื้นที่ให้แก่เราได้ขนาด เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ เธอพึงไป เองหรือส่งทูตไปบอกว่า ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย ต้องมีบริเวณโดยรอบ ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย ต้องเป็นพื้นที่มี ต้องเป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ไม่ต้องอาบัติ ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไป แต่ได้สั่งว่ากุฏินั้นสงฆ์ต้องสร้าง สงฆ์ต้องแสดง พื้นที่ให้ ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย ต้องเป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิที่สงฆ์ไม่ได้แสดงพื้นที่ให้ เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎสามตัว พื้นที่มีอันตราย พื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎสองตัว พื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎสองตัว เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎ สร้างผิดคำสั่งสงฆ์แสดงพื้นที่ให้ ภิกษุสั่งว่า จงแสดงจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไป แต่ได้สั่งว่ากุฏิ นั้นสงฆ์ต้องแสดงพื้นที่ให้ ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย และ ต้องมีบริเวณรอบ ผู้รับคำสั่ง สร้างกุฏิที่สงฆ์แสดงพื้นที่ให้ พื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎสองตัว เป็นพื้นที่มีอันตราย พื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ผู้ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎ เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎ เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ไม่ต้องอาบัติ สร้างผิดคำสั่ง สร้างเกินขนาด ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไป แต่สั่งว่ากุฏินั้นต้องได้ขนาด ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย และมีบริเวณโดยรอบ ผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิให้เกินขนาด เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎสามตัว เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้าง ต้องอาบัติทุกกฎสองตัว เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎสองตัว เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎ สร้างผิดคำสั่ง สร้างได้ขนาด ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไป และได้สั่งว่ากุฏินั้นต้องได้ขนาด ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย ต้องเป็น ต้องเป็นพื้นที่ที่มีบริเวณ ผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิให้ได้ขนาด เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎสองตัว เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎ เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎ เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ไม่ต้องอาบัติ สร้างผิดคำสั่ง สงฆ์ไม่ได้แสดงพื้นที่ให้ สร้างเกินขนาด ภิกษุสั่งว่า จงสร้างกุฏิให้เรา แล้วหลีกไป และได้สั่งว่ากุฏินั้นสงฆ์ต้องแสดงพื้นที่ให้ได้ขนาด ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย ต้องมีบริเวณโดยรอบ ผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิที่สงฆ์ไม่ได้แสดงพื้นที่ให้เกินขนาด เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎสี่ตัว เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎสามตัว เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎสามตัว เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎสองตัว สร้างผิดคำสั่ง สงฆ์แสดงพื้นที่ให้ สร้างได้ขนาด ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไป และได้สั่งว่ากุฏินั้นสงฆ์ต้องแสดงพื้นที่ ต้องให้ได้ขนาด ต้องเป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย ต้องเป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิสงฆ์แสดงพื้นที่ให้ได้ขนาด เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎสองตัว เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎ เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ภิกษุผู้สร้างต้องอาบัติทุกกฎ เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่ที่มีบริเวณไม่ต้องอาบัติ สงฆ์ไม่ได้แสดงพื้นที่ให้ สร้างค้าง สามร้อยหกสิบเอ็ด ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไป ผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิที่สงฆ์ไม่ได้แสดงพื้นที่ เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ถ้าเขาสร้างกุฏิค้างไว้ ภิกษุนั้นกลับมาพึงให้กุฏินั้นแก่ภิกษุอื่น หรือสร้าง หรือหรือรื้อสร้างใหม่ ถ้าไม่ให้แก่ภิกษุอื่น หรือไม่รื้อสร้างใหม่ ต้องอาบัติทุกกฎสองตัวกับอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่งตัว ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไป ผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิที่สงฆ์ไม่ได้แสดงพื้นที่ให้ เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ถ้าเขาสร้างค้างไว้ ภิกษุนั้นกลับมาพึงให้กุฏิแก่สงฆ์อื่น หรือรื้อสร้างใหม่ ถ้าไม่ให้แก่ภิกษุอื่น หรือไม่รื้อสร้างใหม่ ต้องอาบัติทุกกฎกับอาบัติสังฆาทิเศษ เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ต้องอาบัติทุกกฎกับอาบัติสังฆาทิเศษ เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สงฆ์ไม่ได้แสดงพื้นที่ให้ สร้างค้าง ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไป ผู้รับคำสั่งที่สงฆ์แสดงพื้นที่ให้ พื้นที่มีอันตราย พื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ถ้าเขาสร้างค้างไว้ ภิกษุนั้นกลับมา พึงให้กุฏินั้นแก่ภิกษุอื่น หรือรื้อสร้างใหม่ ถ้าไม่ให้ภิกษุอื่น หรือไม่รื้อสร้างใหม่ ต้องอาบัติทุกกฎสองตัว เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ต้องอาบัติทุกกฎ เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ต้องอาบัติทุกกฎ เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ไม่ต้องอาบัติ สร้างเกินขนาด สร้างค้าง สามร้อยหกสิบสอง ภิกษุนั้นสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไป ผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิให้เกินขนาด เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็น เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ เขาสร้างค้างไว้ ภิกษุนั้นกลับมา พึงให้กุฏินั้นแก่ภิกษุอื่น หรือรื้อสร้างใหม่ ถ้าไม่ให้แก่ภิกษุอื่น หรือไม่รื้อสร้างใหม่ ต้องอาบัติทุกกฏ สองตัวกับอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่งตัว เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบต้องอาบัติทุกกฏกับอาบัติสังฆาทิเศษเป็นพื้นที่ไม่มีอันตรายเป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณรอบต้องอาบัติทุกกฏกับอาบัติสังฆาทิเศษ เป็นพื้นที่มีอันตรายเป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบต้องอาบัติทุกกฏสองตัวกับอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่งตัวเป็นพื้นที่ไม่มีอันตรายเป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สร้างได้ขนาดสร้างค้าง ภิกษุสั่งว่า ท่านจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไปผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิได้ขนาดเป็นพื้นที่มีอันตรายเป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบเขาสร้างค้างไว้ภิกษุนั้นกลับมาพึงให้กุฏินั้นแก่สงฆ์อื่นหรือรื้อสร้างใหม่ถ้าไม่ให้กุฏิ ถ้าไม่ให้ภิกษุอื่นหรือไม่รื้อสร้างใหม่ต้องอาบัติทุกกฏสองตัวเป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบต้องอาบัติทุกกฏเป็นพื้นที่ไม่มีอันตรายเป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบต้องอาบัติทุกกฏ เป็นพื้นที่ไม่มีอันตรายเป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบไม่ต้องอาบัติ สงฆ์ ไม่ได้แสดงพื้นที่ให้สร้างเกินขนาดสร้างค้าง ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไปผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิที่สงฆ์ไม่ได้แสดงพื้นที่ให้ เกินขนาดเป็นพื้นที่มีอันตรายเป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบถ้า เขาสร้างค้างไว้ ภิกษุนั้นกลับมา พึงให้กุฏินั้นแก่สงฆ์อื่นหรือ รื้อสร้างใหม่ถ้าไม่ให้ภิกษุอื่นหรือไม่รื้อสร้างใหม่ต้องอาบัติทุกกฏสองตัวกับอาบัติสังฆาทิเศษสองตัว เป็นพื้นที่มีอันตรายเป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบต้องอาบัติทุกกฏหนึ่งตัวกับอาบัติสังฆาทิเศษสองตัวเป็นพื้นที่ไม่มีอันตรายเป็นเป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบต้องอาบัติทุกกฏหนึ่งตัวกับอาบัติสังฆาทิเศษสองตัว เป็นพื้นที่ไม่มีอันตรายเป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบต้องอาบัติสังฆาทิเศษสองตัว สงฆ์แสดงพื้นที่ให้ สร้างได้ขนาดสร้างค้าง ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไปผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิที่สงฆ์แสดงพื้นที่ให้ได้ขนาดเป็นพื้นที่มีอันตรายเป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณรอบ ถ้าเขาสร้างค้างไว้ภิกษุนั้นกลับมา พึงให้ภิกษุ พึงให้ภิกษุนั้นแก่ภิกษุอื่น หรือรื้อสร้างใหม่ ถ้าไม่ให้ภิกษุอื่น หรือไม่รื้อสร้างใหม่ต้องอาบัติทุกกฎสองตัว เป็นพื้นที่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ต้องอาบัติทุกกฎ เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่ไม่มีบริเวณโดยรอบ ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุสั่งว่าจงสร้างกุฏิให้เราแล้วหลีกไป ผู้รับคำสั่งสร้างกุฏิที่สงฆ์แสดงพื้นที่ให้ได้ขนาด เป็นพื้นที่ไม่มีอันตราย เป็นพื้นที่มีบริเวณโดยรอบ ไม่ต้องอาบัติ สร้างค้าง สร้างต่อ สามร้อยหกสิบสาม กุฏิตนสร้างค้างไว้ ภิกษุสร้างต่อจนสำเร็จด้วยตนเอง ต้องอาบัติสังฆาทิเสส กุฏิตนสร้างค้างไว้ ภิกษุใช้ภิกษุอื่นสร้างต่อจนสำเร็จ ต้องอาบัติสังฆาทิเสส กุฏิผู้อื่นสร้างค้างไว้ ภิกษุสร้างต่อจนสำเร็จด้วยตนเอง ต้องอาบัติสังฆาทิเสส กุฏิผู้อื่นสร้างค้างไว้ ภิกษุใช้ผู้อื่นสร้างต่อจนสำเร็จ ต้องอาบัติสังฆาทิเสส อนาปัตติวาร ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ สามร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ภิกษุสร้างเงื้อมผามีประตู ภิกษุตกแต่งถ้ำ สาม ภิกษุสร้างกุฏิหญ้า สี่ ภิกษุสร้างกุฏิเพื่อภิกษุอื่น ห้า ภิกษุสร้างอาคารออกนอกจากนั้น ภิกษุสร้างอาคารนอกจากนั้นยกเว้นอาคารที่พัก ที่พักของตน หก ภิกษุวิกลจริต เจ็ด ภิกษุต้นบัญญัติ กุฏิการสิกขาบทที่หก จบ อ่านลำดับ ที่ ห้าสิบเก้า อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่หนึ่ง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์หนึ่ง ลำดับที่ ห้าสิบเก้า คลิป EP ห้าสิบเก้า